วันนี้ตั้งใจมาตอบคำถามที่ถามไปว่าอยากให้แนะนำจังเลยครับ พอดีเคยเห็นคลิปที่ว่าสอนแล้วคนไปทำงานต่างประเทศ เลยอยากสอบถามว่าพอจะทราบไหมว่าถ้าแพทย์แผนไทยประยุกต์จะไปเปิดคลินิกที่ต่างประเทศจะมีวิธีดำเนินการหรือทำอย่างไรครับอ่ะอันนี้คือคำถามที่ถามไว้เนาะสรุปง่ายๆก็คืออยากให้แนะนำพอดีเคยเห็นคลิปที่ว่าสอนแล้วคนไปทำงานที่ต่างประเทศ ก็เลยอยากจะสอบถามว่า พอจะทราบไหมว่าถ้าแพทย์แผนไทยประยุกต์อ่ะจะไปเปิดคลินิกที่ต่างประเทศ จะมีวิธีการดำเนินการหรือว่าทำอย่างไร ขออธิบายแล้วก็ขอชี้แจงว่าที่บอกว่าสอนอะแล้วคนไปทำงานต่างประเทศอะค่ะก็คือสอนเป็นลักษณะของนวดที่เป็นชั่วโมงรายชั่วโมง ไม่ใช่ที่เป็นหลักสูตรของกรณีปริญญาตรีปริญญาตรีอันนั้นก็คือสอนเป็นนักศึกษาเป็นสาขาวิทย์ความงาม อันนี้ก็จะเป็นวิชาที่เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนเฉยๆจะไม่ใช่ทั้งหมด แล้วก็ส่วนที่ว่าสอนแล้วคนไปทำงานต่างประเทศ อันนั้นคือสอนเพื่อจะไปทำงานร้านนวดร้านสปาที่ต่างประเทศ ซึ่งกฎระเบียบของแต่ละประเทศอ่ะก็จะไม่เหมือนกัน อย่างที่รู้ๆอ่ะส่วนใหญ่จะมีคนไปออสเตรีย ออสเตรเลียประมาณนี้นะคะ ซึ่งข้อมูลที่ผ่านมาถ้าไปเปิดคลินิกเลยอ่ะตรงนี้คือไม่ทราบจริงๆ ไม่ทราบข้อมูลในส่วนนี้ ถ้าแบบได้ข้อมูลตรงส่วนนี้เพิ่มเติมมา คือจะไปหาข้อมูลมาให้แหละ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมอ่ะจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึง แต่ว่าในส่วนของวันนี้ก็คือจะพูดถึงแค่ในส่วนของกรณีที่เขาไปทำงานร้านนวด หรือว่าไปเปิดร้านนวดที่ต่างประเทศให้ฟังก่อนนะคะ ก็คือกรณีที่เขาไปเปิดร้านนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นลักษณะของคนที่มีใบ cert หรือว่ามีมีเป็นใบที่แบบใบสัญชาติได้สัญชาติที่นั่นแล้ว หรือว่าเขาแต่งงานกับคนที่นั่น เขาก็จะสามารถทำได้ ซึ่งก็จะต้องขออนุญาตเหมือนบ้านเราเหมือนกัน อันนี้กรณีแค่เป็นร้านนวดนะ ส่วนคนที่เรียนแล้วก็คือจะได้เป็นใบชั่วโมงอะอย่างเช่นสามสามศูนย์ สามเจ็ดสอง อันนี้เขาก็จะไปทำงานที่ร้านเหล่านี้ ซึ่งที่เคยฟังมาจากน้องที่ไปทำงานในร้านอ่ะ ก็คือน้องอ่ะเล่าให้ฟัง อันนี้คือไม่ได้ไปเองนะ ไม่ได้ประสบการณ์ตัวเองนะ ก็คือก็จะฟังจากนักเรียนอีกทีนึงมากกว่า ถ้ากรณีที่เราอ่ะยังไม่เคยเรียน แล้วเราไปทำงานส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ไปทำแบบนี้จะเป็นลักษณะของวีซ่าที่เป็นไปเรียนเพิ่มเติม เขาก็จะหางานทำงานพาร์ทไทม์ทำเพิ่มเติมระหว่างเรียน ส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ร้านนวด ร้านนวดเนี่ยก็จะมีเป็น reception กับเป็นคนนวดเองเลย ในกรณีของคนนวดเอง ถ้าเราอะ อบรมหรือว่าเรามีการเรียนจากที่นี่ไปแล้ว คือเรานวดเป็นมีใบด้วย เราก็จะไม่ต้องเสียส่วนต่างให้กับทางร้าน แต่ถ้าเราไม่มีใบ ไม่มีพื้นฐานในการนวดร้านแบบช่วย train ให้ใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาอาจจะหักเปอร์เซ็นต์เราค่อนข้างเยอะ อันนี้คือน้องเล่าให้ฟังว่าหักเยอะมาก ถ้ามีใบไปอ่ะจะดีกว่า อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ว่าพอคนจะไปส่วนใหญ่เขาก็จะมาเรียนก่อนเพื่อให้ได้ใบ โดยปกติที่เราอบรมให้ส่วนใหญ่ก็จะออกเป็นแบบสามร้อยกว่าไปเลย จะได้ทั้งใบภาษาไทยแล้วก็ใบภาษาอังกฤษที่อื่นอ่ะไม่รู้นะว่าสอนยังไง คือบางที่เนี่ย เรียนนวดไทยก็ต่างหาก เรียนนวดเท้าก็ต่างหาก เรียนเอ่อสปา นวดหน้า นวดน้ำมัน นวดอโรมา เขาก็จะคิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม คือขึ้นอยู่กับว่าเรียนกี่หลักสูตร ก็จะเก็บตามนั้น แต่ว่าที่ยาเคยสอนมานะคะ ก็คือจะเป็นในลักษณะสอนทีเดียวอะแล้วพูดง่ายๆคือออกในใบเดียว แต่เราสอนให้หมดอะเพราะว่าจริงๆพื้นฐานอะคือถ้านวดไทยได้ นวดอื่นๆอะก็จะไม่ยากแล้ว ถ้านวดไทยเป็นนวดเท้าก็ไม่ยากละ นวดน้ำมัน นวดหน้าคือจุดจะคล้ายๆกัน แต่ว่าแตกต่างแค่ วิธีการลงน้ำหนักก็เลยจะเป็นแบบว่าจะสอนไปให้เลยไหนๆก็ก็เรียนแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เออแบบให้ไปเลย แล้วก็จะถามก่อนว่า เรียนเนี่ยคืออยากได้แค่ไหน เอาแบบให้ตัวเองอะแค่เข้าใจคือใช้งานพร้อมทำงานได้เลย หรือจะเอาแบบครบกระบวนท่า แล้วแต่คนเรียนเลย ที่สอนได้ส่วนหนึ่งก็คือหนึ่งอันนี้คือสอนในมหาลัยเนาะเป็นผู้ช่วยสอนกับที่เป็นสอนเป็นหลักสูตร อันนั้นคือ เราอ่ะเคยไปอบรมวิทยากรครูเราก็เลยมาสอน แล้วก็จะเป็นเหมือนโคกับโรงเรียนที่เขาเปิดอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้เขาเอาออกใบให้สำหรับคนที่เขาเปิดโรงเรียนจะต้องแบบใช้ทุนค่อนข้างเยอะจำได้ว่าเป็นหลักแสน เนี่ยแหละ ก็คือถ้าตามคำถามที่ถามมาเนาะก็คือส่วนใหญ่ที่บอกว่าสอนแล้วเขาไปทำงานต่างประเทศก็คือไปในลักษณะนี้ไม่ได้เปิดคลินิก ทีนี้ถ้าเป็นในส่วนคำถามของว่าถ้ากรณีแพทย์แผนไทยประยุกต์จะไปเปิดคลินิกที่ต่างประเทศ อันนี้เมื่อกี้เพิ่งคุยกับคนไข้ที่มาใช้บริการวันนี้นะคะ ก็คือได้ข้อมูลประเทศเยอรมันนะคะ ถ้ากรณีที่เรียนจบที่ไทยในลักษณะของวิชาชีพ ถ้าจะไป ทำงานที่บ้านเขาอะส่วนใหญ่จะต้องไปเรียนเพิ่มเติม ไม่สามารถแบบแค่จบบ้านเราแล้วไปทำงานบ้านเขาอะไม่ใช่ เพราะว่าบ้านเขาอะค่ะ ในส่วนของสายวิชาชีพอะเขาจะเฉพาะแบบเฉพาะเฉพาะเฉพาะจริงๆ เฉพาะแบบเฉพาะมาก ในกรณีของการเปิดคลินิก การทำงานจะไม่ได้โหลดเหมือนบ้านเราอะอย่างเช่นว่าทำงานแปดชั่วโมงก็คือแปดชั่วโมงก็คือจบที่แปดชั่วโมง จะไม่มีแบบว่าต้องไปควบที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ย คือเขาจะเช็คละเอียดแบบนั้นเลย เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาระหว่างการให้บริการ แล้วก็อย่างเช่นกรณีของหมอ หมอคือถ้าหมอทำงานที่โรงพยาบาลแล้วอะไม่สามารถมาเปิดคลินิกได้ ถ้าหมอเปิดคลินิกหมอก็จะไปทำงานที่โรงพยาบาลไม่ได้ ทีนี้กรณีเหมือนที่บอกว่าแพทย์แผนไทยอะจะไปเปิดเป็นคลินิกหมายถึงเราเรียนจบที่ไทยนะแล้วเราจะไปเปิดคลินิกบ้านเขาอะไม่ได้ คือเราต้องไปเรียนเพิ่มเติมของเขาก่อน ถ้าเปิดเป็นร้านจะอีกแบบนึงนะ เปิดเป็นคลินิกก็จะอีกเรื่องนึงเลยนะ อันนี้คือเยอรมันนะ แต่ถ้าข้อมูลแบบมีใครที่แบบอยู่เยอรมันแล้วข้อมูลอัปเดตกว่านี้ค่ะ ก็คือแบบบอกได้นะ อันนี้คือเราคุยกับคนที่เขาเคยอาศัยอยู่ที่นั่นเลยนะคะเพราะว่าเขาแต่งงานกับคนที่นั่นแล้วก็เพิ่งกลับมาอยู่ไทย แล้วก็กรณีที่เปิดคลินิกจำเป็นจะต้องกรณีเป็นผู้หญิงก็คือแต่งงานกับคนที่นั่นได้ไปสัญชาติก็น่าจะทำได้ แต่ถ้าเป็นคนไทยแล้วไปเปิดอ่ะไม่น่าได้นะคะ ถ้ามีข้อมูลอัปเดตมากกว่านี้เอาไว้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังใหม่ แต่ตอนนี้มีข้อมูลเท่านี้เป็นของเยอรมัน